สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณ channel นะครับซึ่งมาอยู่ในบรรยากาศภาพบกบนะครับในวัน ไม่อย่างอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ ครับ
จริงๆมันไม่เล่นเกมเมอร์ครับ
นะครับวันนี้ก็เล่นเกมครับเล่นเกมอะไรครับ
ไมครับครับ
ครับ
ไมครับ
เห็นหน้าแล้ว
ไมครับไม่เป็นไรครับผมไม่
นะครับ อันนี้นะจำหน้ามันไว้นะครับ คนที่ชอบเอาคลิปของอื่นมาลงนะครับ จำหน้าไว้นะครับ
เออ
หาคลิปของเองไม่ลงนะครับ
เกมเมอร์
ขโมยคลิปคนอื่นมานะครับ
ลงดิ
จริงจังนะ
เอามาจากเอกไหมเนี่ย
กูไอ้สัตว์
มาจากเอกไหมเนี่ย
ไอ้อย่าฆ่ากูนะเว้ยยุดกูอย่าตีอย่าตี
ตีแล้วอย่าตี
ฟังกูเลย
ตีแล้วนะอย่าตีแล้ว มีการมาลงมาตีแล้วนะครับ
เออขอบใจที่ไม่ตีไอ้ที่ยุดต้องโง่เหี้ยเดี๋ยวเขามาตีกูเดี๋ยวคอยดู
นะตอนนี้นะเราอยู่ด้านนอกของงานนะครับนั่นคือด้านในนะครับ ที่เข้าไปแล้วคนเยอะเหลือเกินนะครับ
ยุดขอบใจที่ตีให้
นะครับของหมดแล้วไม่ถึงชั่วโมงใช่ไหมวินถึงปะ นะครับไม่ถึงชั่วโมงครับของหมดครับชิบหาย นะครับนี่ก็ ตรงนี้ครับเราเด็กไม่เรียนทั้งหลายนะครับออกมาข้างนอกนะครับ ผมก็ไม่เรียนเหมือนกันไม่เรียนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับนี่ครับ นะครับ คนเต็มครับไม่ต้องห่วงครับแน่นเอียดนะครับ ไปดูด้านนอกกันดีกว่านะครับ
ไม่เรียนอาจารย์
ตีแล้วครับ
ไปดูพวกเล่นมีดนะครับ
ไปแล้วจะไปดูพวกที่ซื้อมีดมาเล่นกันนะครับ นะครับ อันนี้ครับ
ไหนลองเล่น Butterfly Knife หน่อยครับ
มีดมึงอ่ะ
ถ่ายเล่นถ่ายเล่นถ่ายเล่นลง YouTube เฉย
ไอ้เหี้ย ไม่ได้กูตกใจเลยถ่ายภาพหน้ากู
ๆถ่ายบรรยากาศไงฟิล์มถ่ายบรรยากาศ
นะครับ
ไม่จะโผล่ดิ
เอาไปถ่ายพวกเล่นเกมเอ้ยเออถ่ายมาแล้วนี่หว่า
ไม่จันโมนี่เฮ้ยเอ๊ะมันอยู่เวลากินข้าว
ฮะ
ยัง
ฮะ
อีกหนึ่งคาบ
โอ้ยก็เพิ่งคาบแรกเอง
คาบสองให้เหรอ
คาบสองแล้วอีก
ไอ้เหี้ยอะไรวะคาบแรกเองคาบแรกเอง
คาบแรก
เขาบอกคาบแรก
คาบแรกนะคาบแรกเองสองนิ้วนะครับ
คาบแรกคือ
เราไปหาความรู้สึกนะครับ คุณนายครับรู้สึกไหมครับกับการเข้าค่ายกับการเข้าแคมป์เนี่ย
ไม่สบายยังมาจับ
โอเคนะครับเขาไม่สบายนะครับ นะครับ
นี่ถามกูอ่ะ
นะครับคุณเอกเขาคิดว่าไงบ้างครับคุณเอกครับ
ผมคิดว่า
คิดกล้องหลังไม่มีกล้องหน้า
เอาเหรอเอาเชี่ยเอ้ยตกใจหมดเลย
คิดว่าไงบ้างครับ
ไม่เห็นหน้าใช่ไหมครับโอเคครับ
เห็น
ก็
ครับ
งานวันนี้เนี่ยจัดว่าแม่งโคตรน้อย
อย่าเอาปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้องอ่ะกล้องปิดกล้อง
แม่งโคตรน้อยเลยไอ้พวกของอ่ะแล้วส่วนมากจะเป็นของที่ แบบหาซื้อตามตลาดได้โคตรง่ายนะแหมสุดยอดจริง
อ่ะคุณคิดอะไรบ้างครับคิดอะไรบ้างครับวินครับวินซอสครับ
ๆอันนี้คุณวินได้เห็นหน้าไหม
ไม่
ผมชื่อปาปีที่เหนียว
จะอะไรนะ
อาโมจริงเดียว
มีน้ำไหมครับอาเนี่ย
ที่ผมเดินมานะครับผมได้น้ำส้มมาแก้วเดียวครับมากินครับแค่นั้นแหละ แม่ง
อย่าว่าแต่ไอวินนะครับกูก็เหมือนกัน
ของเยอะชิบหาย
ถึงปลายปีขี้ไม่ออกนะครับ ก็อยากจะพูดว่าน้ำลายกระเด็นเลยทีเดียว
น้ำลายกระเด็นนะ
เอ้ยไม่ใช่ครับ วันนี้ที่มาวันนี้นะครับ ไม่ได้มาอะไรเลยครับ ไม่ได้มาช็อปไม่ได้มาเตรียมอะไรเลย กินแม่งอย่างเดียว ตะลุยคนตะกะครับ มันก็อย่างนี้แหละ
คุณเอาเงินมาเท่าไหร่ครับ
20ครับ
จะมาลุยตะกะ เอามา 20จะลุยตะกะ
เอ้คุณเอครับคุณเอครับ
เราไปที่นี้ครับ
นี่ครับ
ภายใน2 ชั่วโมงนะครับของหมดแล้ว
ไวมาก
เออไวมาก
จะทำอีกครับ
ของเขาหมดเลยของมึงหมด
ไก่จะทอดอีกครับแต่ไอติมทอดอีกครับ
ตังเราไม่มี
จิ้มทอด
อุ้ย ไอติมด้วยดี
อร่อยเลยครับ
แต่ว่าสาวนี่แจ๋วจริง
จริงครับ
ขาดไม่ได้เรื่องเนี้ย
แต่ผมว่านมเขานี่ใหญ่มากครับ ไม่ถึงว่าขวดนมครับ
นมกระเทยนะ
อ๋อ
ขวดนม
อยากเห็นหน้าของคุณปาไหมครับจะให้ดูนะครับ
นะในสัตว์เดี๋ยวมันหากูโรคจิต
นะครับ
เวฟมีอะไรจะบอกพาเขาไปทัวร์ดิข้างในอ่ะ
หน้าอย่างไอ้ปลายนี่ถ้าไปเดินแถวบ้านกูนี่กูแจ้งตำรวจจับเลยเนี่ยทำไมอ่ะ
แม่ง เดินถือกล้องถ่ายเดียวพูดคนเดียว